3 ราศีรวยเฮงปังไม่รู้จบกวาดแต้มเศรษฐีรับครึ่งปีหลัง 2566 เข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลัง 2566 ซึ่งที่ผ่านมาดวงชะตาของหลายคนอาจมีการเปลี่ยนแปลง บางคนอาจมีโอกาสเกิดโชคลาภแบบไม่คาดคิด ดวงชะตาพุ่งขึ้นสูงกว่าที่เคย ขณะที่บางคนอาจพบเจอปัญหาและอุปสรรคเข้ามาเป็นบททดสอบชีวิต ล่าสุดทางด้านนักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังอย่าง หมอบอยเคลียร์ชัดได้เปิดดวงครึ่งปีหลัง 2566 สุดปัง ทั้ง 12 ราศีจะดีขึ้นในทิศทางไหน ซึ่งพบมี 3 ราศีรวยเฮงปังไม่รู้จบกวาดแต้มเศรษฐี รับครึ่งปีหลัง 2566 โดยวันที่ 27 มิถุนายน 2566 เพจ Facebook หมอบอยเคลียร์ชัดเปิดดวงครึ่งปีหลังสุดปังส่งผล 12 ราศีดีขึ้นทางไหน 2 ราศีเปิดทรัพย์ยิ้มรับโชคขึ้นแท่นมาดาม ราศีมีน ราศีกุม 3 ราศีรวยเฮงปังไม่รู้จบกวาดแต้มเศรษฐี ราศีตุล ราศีมิถุน ราศีเมษ 3 ราศีสะบัดโชคเต็มคาราเบลหยิบจับเป็นเงินเป็นทอง ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีกรกฎ 2 ราศีชีวิตยกระดับงานก้าวหน้าสิ่งดีๆจะมาแล้วจึ้งมาก ราศีกันราศีธนู 2 ราศีเสน่ห์แรงคนรักอุปถัมภ์อ้อนปุ๊บเปปั๊บรับทรัพย์อื้อซ่า ราศีพิจิก ราศีมังกร อย่างไรก็ตามคำทำนายดวงชะตาดังกล่าวถือเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล ไทยนิวส์ออนไลน์ขอให้ทุกท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังไว้นับแต่นี้ไป